ได้ไหน กลับบ้านยัง ยังไม่กลับ
อันนี้ครูให้มาอะไรอ่ะ
อะไรนะ
อันนี้ครูให้มาอะไร
อันนี้คือใบ ค่าชำระธรรมเนียมการเรียน ใช่คุณครูให้จ่ายตังค์นะ มินนี่ กลับบ้าน
ใช่มินนี่ไม่ได้เข้ามินนี่ไป
กลับเรากลับบ้านเลย เราจะกินขนมก่อนหรือว่าจะกลับบ้านเลย
ไป
หืม
ใครแพ้คนนั้นได้ออก
จะกินขนมก่อนหรือว่ากลับบ้านเลย กลับบ้านเลย บายบายเพื่อนดิ หืม บายบายใคร
การกินเขา
มาให้ป๊าป๊าถือกระเป๋าให้ ถือกระเป๋าสีแดงให้
เป๋านี่หนักจังเลย
อะไรนะ
เป๋านี่หนักจังเลย พ่อหนูมาแล้ว
สวัสดีคุณครูก่อน <laughs>
ไม่ต้องเป่าแล้ว
ป่ะเรากลับเลยนะ
เอ้าผู้ละเอียดสวัสดีค่ะ อันเล็กน้อยรถตู้สี่อยู่ห้องไหนฮะบ่ดิวบ่ฮะ
ป่ะเรากลับบ้านเลย ป่ะ
แล้วพอเวลาไปซื้อขนมก็ซื้อแต่ช็อกกี้
เดินเร็วๆครับเดินเร็ว เดินเร็วๆเอาเอาอย่าไปขวางทาง เขาเลย วันนี้กินข้าวกับอะไร
กินข้าวค่ะ
หืม กินข้าวกับอะไรครับวันนี้ ไปจับโทรศัพท์ป๊าป๊ามันจะร่วง ได้นอนไหมวันนี้ ได้นอนไหมครับ ได้นอนไหม
นอนเพราะว่ามัวแต่ทำการบ้านนี้
โอ้ทำการบ้านไม่เสร็จไม่ได้นอน ไปกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร ถามคำถามก่อนกินข้าวกับอะไร
กับ ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ อ๋อ วิ่ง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  เอา เอากระเป๋าใส่ข้างหลังรถนั้น
อยากไปซื้อขนม
เอาขนมก็อยู่ในมือนี่ไง
ซื้อซื้อเพิ่ม
โอ้ยจะซื้อเพิ่มทำไม มันเหลืออยู่มันกินพอแล้ว
ไม่ ไม่
พอแล้วไปป้าซื้อเค้กไว้ให้อยู่ละอยู่ตู้เย็นน่ะเยอะเลย
ไม่
ก้อนใหญ่เลย
ไม่
ไม่ต้องซื้อหรอกป้ากลับบ้านเลย กลับบ้านเลย จะจะซื้อทำไม ไม่ซื้อไม่ได้เหรอ หืม ป๊าป๊าจะกลับแล้วนะป๊าไม่ได้เอาตังค์มาด้วย กลับแล้ว <laughs> อ้าวจะไปโดนพี่เขานั่นน่ะ ถามหน่อยทำไมต้องซื้อเพิ่มทั้งๆที่ขนมตัวเองก็มีอยู่แล้วเนี่ย ฮะ ซื้อเพิ่มทำไม คุณครูสอนอะไรบ้างวันนี้
สอนให้ระบายสีคณิต
สอนระบายสีคณิต อืม แล้วก็วิระวิชาอะไรอีก
คณิตอย่างเดียว
คณิตอย่างเดียวทั้งวันเลยเหรอ
ไม่
ทั้งวันเลย
ไม่
อ๋อ เข้าไปเลย เข้าไปเลยครับ เข้าไปทางไหน อ๋อ ไปเลย ไปเลย <laughs> ไปเดินเดิน ก็เดินไปสิ เดินไปนั่นเห็นเพื่อนไหมนู่น เดินเดิน จะมาซื้อทำไมขนมตัวเองก็มีอยู่เต็มไม้เต็มมืออยู่เลย น่ะเห็นเพื่อนไหมนะ นี่เอวานะเนี่ย เข้าไปเลยเข้าไป อ๋อ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ยดูสิ อันนี้อะไรเนี่ย เอาไหม ไป จ่ายตังค์ด้วย ตังค์ที่ป๊าป๊าเอาให้ สิบบาทน่ะซื้อยัง ซื้อหรือยัง มาเอาตังค์ก่อนมาเอาตังค์ก่อนแล้ว เอา เท่าไหร่พอดีไหม สิบห้าไปขึ้นรถ เอามาทางนี้ไหม ไปทางนี้ ไปเดินขึ้นรถเลย เดินไปขึ้นรถเลย ขึ้นรถไปทางนี้ ออกไปทางล่าง เดินไปเลย เดินไปขึ้นรถเลย เดินไปก่อนเลย อะไร อะไรนะ ขึ้นรถก่อนครับ ฮะ ป๊าอัดคลิป รู้ได้ไงว่าอัดคลิป รู้ได้ไง อ่าเห็นเพื่อนไหมเนี่ย เนี่ยเพื่อนเพื่อน ไป เดินเดิน รอก่อนอ้าว รอก่อนรอก่อน โอ้ เจ็บไหม ขึ้นรถเราก่อน ขึ้นข้างหลังไปนี้นะขึ้นข้างหลัง ถอดรองเท้าก่อน ห้ามเหยียบนะห้ามเหยียบเออนั่นแหละ เออนั่นแหละขึ้นไปขึ้นไป อืม อ่ะบอกอะไรคุณแม่ด้วย บอกว่ามินนี่ อ่า ถึง แล้วก็ยังไงต่อ หืม บอกคุณแม่ว่าอะไรต่อ บอกคุณแม่ว่ามินนี่ กลับถึงรถแล้วนะ พูดเลย มินนี่กำลังจะไปหาคุณแม่นะ